5 ขบวนการเซ็นไตที่ฮิตที่สุดจะมีเรื่องไหนกันบ้าง แล้วจะตรงใจทุกคนหรือเปล่าเนี่ย ไปดูกันครับ สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของวัยรุ่นยุค 90 กับเพลินดีมีตำนาน เพื่อนๆครับ ถ้าพูดถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่จากญี่ปุ่นเนี่ย นอกจากเรื่องไอ้มดแดงและอุลตร้าแมนแล้ว ผมเชื่อว่าขบวนการเซ็นไตเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน list ที่เพื่อนๆนั้นชอบดูเป็นอย่างมากแหละครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการทำตำนานเรื่องราวของขบวนการเซ็นไตว่ามีที่มาที่ไปยังไง ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่วิดีโอของช่องเพลินดีกันเลยนะครับ โดยขบวนการ 5 สีหรือ Super Sentai ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในละครโทรทัศน์ที่โด่งดังเอามากๆในประเทศญี่ปุ่น ถึงขั้นที่หลายประเทศเนี่ยต่างซื้อลิขสิทธิ์เพื่อไปทำเป็นต้นฉบับของตัวเอง ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขบวนการเซ็นไตเนี่ยก็มีการผลิตออกมามากมายหลายเรื่องนะครับ และในวันนี้เพลินดีมีตำนานเนี่ยเลยจะขอจัดอันดับ 5 ขบวนการเซ็นไตที่ฮิตที่สุด จะตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่า ไปดูกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อ กด Subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วย อันดับ 5 เฮียคุจูเซนไตกาโอเรนเจอร์ เรียกได้ว่าเป็นขบวนการที่มีฉากแปลงร่างที่เท่ที่สุด เป็นการแปลงร่างเป็นสัตว์กว่า100ตัว ถือว่าน่าติดตามและเฟี้ยวสุดๆเลยนะครับ โดยเฮคุจูเซนไตกาโอเรนเจอร์เนี่ยก็เป็นขบวนการสรรพสัตว์ที่เป็นผลงานครบรอบ 25 เรื่อง Super Sentai ซีรีส์และถือว่าเป็นผลงานแรกที่ดำเนินเรื่องในยุคศตวรรษที่ 21 ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2001 จนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2002 ทางทีวีอาซาฮีมีจำนวนทั้งหมด 51 ตอน และคอนเซปต์การสร้างหนังเรื่องนี้ก็คือ การที่เหล่านักรบมีพลังของสัตว์ป่ามีเรื่องย่อก็คือ ในอดีตเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนคศ 2000 กลุ่มอสูรชั่วร้ายมีนามว่าออกได้ทำการเข่นฆ่ามนุษย์อย่างเลือดเย็นแหละครับ และใช้ด้านมืดของพลังมนุษย์เป็นพลังงานเพิ่มชีวิต แต่เหล่าสรรพสัตว์และมุราสคิหญิงร่างทรงแห่งเทพเจ้าสรรพสัตว์รวมไปถึงเหล่านักรบกาโอเรนเจอร์รุ่นแรกเนี่ยก็ต่างรวมใจกันปราบปราม และทำการผนึกออกได้เป็นผลสำเร็จ จนถึงปัจจุบันในปี 2001 ออกนั้นก็ได้หลุดจากการจองจำและมุ่งหน้าที่จะยึดครองโลกอีกครั้งแหละครับเทโทมุหลานสาวของมุราสคิเนี่ยก็ได้ทำการตามหาผู้สืบเชื้อสายนักรบกาโอเรนเจอร์และผู้มีคุณสมบัติที่สามารถสื่อจิตถึงวิญญาณแห่งสรรพสัตว์ได้เพื่อเตรียมพร้อมและรับมือการกลับมาของออกอีกครั้งนั่นเองครับอันดับที่ 4 ซามูไรเซนไตชินเคนเจอร์ ขบวนการซามูไรเซ็นไตชินเคนเจอร์เป็นละครโทคุซัตสึชุดของซูเปอร์เซ็นไตซีรีส์ลำดับที่ 33 ของประเทศญี่ปุ่น ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2009 จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2010 มีจำนวนตอนทั้งหมด 49 ตอน ซึ่งแน่นอนว่าชื่อมาขนาดนี้แล้วเนี่ยคอนเซปต์ของนักรบในเรื่องนี้ก็จะออกไปทางแนวซามูไรแหละครับที่จะใช้ดาบแบบเท่ๆท่าทางการต่อสู้ต่างๆเนี่ยก็เป็นแนวซามูไรมีนักรบสีแดงเป็นหัวหน้าเข้าคอนเซปต์แหละครับรวมถึงยังมีการรวมร่างเป็นหุ่นยนต์รบที่เฟี้ยวสุดๆ รวมถึงตัวร้ายฝั่งเกโรชูก็มีต้นแบบมาจากอสูรในตำนานของญี่ปุ่น ซึ่งมันก็ทำให้เข้าถึงผู้ชมเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ โดยมีเนื้อเรื่องย่อก็คือ ในอดีตกาลมีปีศาจคอยทำร้ายมวลมนุษย์เพื่อต้องการครองโลกนามว่าเกโรชู ซึ่งพวกมันเนี่ยได้ปรากฏตัวจากอีกภพหนึ่ง เพื่อแสวงหาพลังงานและคอยกัดกินมนุษย์ และด้วยเหตุนี้เองก็เลยทำให้เกิดกลุ่มผู้พิทักษ์ซึ่งรวบรวมนักดาบฝีมือดีจากตระกูลต่างๆ และเกิดเป็นขบวนการซามูไรเซนไตชินเคนเจอร์เพื่อต่อกรขับไล่ปีศาจให้พ้นไปจากโลกมนุษย์นั่นเองแหละครับ อันดับ 3 ขบวนการวิหกสายฟ้าเจ็ตแมนหรือในภาษาญี่ปุ่นโชจินเซนไตเจ็ตแมน เรื่องนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับ เพราะถ้าใครยังพอจำกันได้เนี่ย เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างครบรสเลยทีเดียว ทั้งความสนุก ตลก ความรัก หรือแม้แต่ความเศร้า รวมถึงตัวละครฮีโร่ที่นอกจากจะต่อสู้ได้เก่งแล้วเนี่ย ยังมีปีกที่สามารถบินได้อีกด้วย เรียกได้ว่าณตอนนั้นที่ได้เห็นเนี่ยมันก็เท่เอามากๆแหละครับ โดยขบวนการวิหกสายฟ้าเจ็ตแมนเป็นละครโทคุซัตสึชุดของซูเปอร์เซนไตซีรีส์ลำดับที่ 15 ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีคศ 1991 จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 1992 ซึ่งมีจำนวนตอนทั้งหมด 51 ตอน มีเนื้อเรื่องย่อก็คือในปี 1990 บนยานอวกาศเอิร์ธชิป ศูนย์บัญชาการของกองกำลังพิทักษ์โลกหน่วยสกายฟอร์ดได้ทำการทดลอง J Project ซึ่งเป็นโครงการลับขึ้นมาเป็นผลสำเร็จแหละครับ ซึ่งมันก็คือเทคโนโลยีที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถ และเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของมนุษย์ขึ้นมาได้ โดยผู้การโอดากิริหัวหน้าโครงการ J Project เนี่ยก็ได้คัดเลือกสมาชิกหน่วยสกายฟอร์ดฝีมือเยี่ยมมาจำนวน 5 คน เพื่อเข้ารับการอาบรังสีเบิร์ดนิกเวฟและจัดตั้งหน่วยงานเจ็ตแมนแต่ระหว่างที่กำลังรอการอาบรังสีคนที่ 2 อยู่นั้นเนี่ยยานเอิร์ธชิปก็ได้ถูกโจมตีจากศัตรูต่างมิติไบรัมที่มีเป้าหมายในการยึดครองอาณาจักรในมิติต่างๆ จนได้รับความเสียหายอย่างหนัก และทำให้ยานเนี่ยเกิดระเบิดขึ้น และผลจากการระเบิดในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้รังสีเบิร์นิกเวฟส่วนที่เหลือสำหรับเจ้าหน้าที่อีก 4 คนเนี่ยได้ตกลงมายังโลกมนุษย์ และเข้าสู่ร่างกายของพลเรือนอีก 4 คน โดยผู้การโอดากิริก็เลยออกตามหาพลเรือนที่ได้รับรังสีเบิร์นิกเวฟบนโลกทั้ง 4 คนนะครับเพื่อฝึกฝนพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยให้เป็นเจ็ตแมนและเอาไว้รับมือและปกป้องโลกจากการรุกรานของศัตรูต่างมิติไบรัมนั่นเองแหละครับและนอกจากเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือ CG ครับต้องบอกเลยว่าณสมัยนั้นเนี่ย CG Effect ต่างๆ ยังไม่พัฒนามากเท่าปัจจุบัน ดังนั้นฉากต่อสู้เกือบทุกฉากในสมัยก่อนนี่จะเป็นการเล่นจริง ระเบิดกันจริงๆแหละครับ และถ้าใครอยากเห็นว่าการแสดง CG ที่สมจริงนั้นเป็นยังไง ลองย้อนกลับไปหาดูกันได้เลยนะครับ รับรองว่ามันสุดๆจริง ๆ อันดับ 2 ขบวนการ 5 จอมพิฆาตโกเรนเจอร์ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งขบวนการที่ผมเนี่ยชอบแบบสุดๆเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ทัน แต่ว่ายังทันได้ดูอยู่นะ ซึ่งขบวนการ 5 จอมพิฆาตโกเรนเจอร์เนี่ยก็เป็นขบวนการเซ็นไตลำดับที่ 1 เรียกง่ายๆก็คือเป็นขบวนการนักสู้ขบวนการแรกนั่นเองครับ ซึ่งขบวนการนี้ผลิตโดยบริษัทโตเอะและอิชิโนโมริโปรดักชั่นเป็นต้นแบบของเหล่าขบวนการเซ็นไตรุ่นต่อๆมา ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 5 เมษายน ปีพศ 2518 ถึงวันที่ 26 มีนาคม ปีพศ 2520 มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 84 ตอน และถือว่าเป็นขบวนการนักสู้ที่มีจำนวนตอนในการฉายเนี่ยมากที่สุดแล้วครับ โดยมีเรื่องย่อก็คือ เมื่อความสงบสุขของโลกเนี่ยถูกคุกคามด้วยกองทัพกางเขนดำทางสมาพันธ์นานาชาติเนี่ยจึงได้จัดตั้งกองกำลังอีเกิลหรือ Earth Guard League ขึ้น เพื่อต่อกรกับการคุกคามอันแสนร้ายกาจซึ่งได้กระจายอยู่ทั่วโลกแหละครับ แต่จุดใหญ่ที่สุดก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งกองทัพกางเขนดำที่แสนน่าสะพรึงกลัวเนี่ยได้ขนกองทัพเข้ามาโจมตี และเข่นฆ่าทุกคนที่ต่อต้าน แต่ทว่ามีหนุ่มสาว 5 คนที่รอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ก็เลยทำให้ทั้ง 5 คนเนี่ยปฏิญาณตนว่าจะกำจัดและล้างแค้นพวกกองกำลังกางเขนดำให้จงได้ จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้รับชุดปฏิบัติการที่แสนล้ำสมัย พร้อมด้วยอาวุธพิเศษที่พัฒนาและผลิตโดยองค์กรอีเกิลเพื่อนำสันติสุขกลับมาสู่โลกใบนี้อีกครั้งนั่นเองครับ โดยในไทยของเราเนี่ยผู้ที่ทำให้เรานั้นรู้จักขบวนการนี้ก็คือ Road Media and Entertainment ซึ่งได้ซื้อลิขสิทธิ์การจัดจำหน่ายโกเรนเจอร์ฉบับทีวีซีรีส์เข้ามาฉายในไทยแหละครับ ทางสถานีวิทยุกองทัพบกช่อง 5 ในรายการแก๊งการ์ตูน ช่วงเช้าวันอาทิตย์ เวลา 7:10 น.ถึง 7:30 น.ในวันที่ 20 กันยายน ปีพศ 2552 ถึงวันที่ 19 กันยายน ปีพศ 2553 นั่นเองแหละครับ อันดับ 1 ขบวนการเทพนักสู้จูเรนเจอร์ หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือเคียวริวเซนไตจูเรนเจอร์ นักรบทีมไดโนเสาร์สุดเท่ละครับ อันนี้ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับขบวนการนักสู้จูเรนเจอร์ ซึ่งเป็นการนำเอาความดึกดำบรรพ์อย่างไดโนเสาร์ที่เด็กๆสมัยนั้นเนี่ยชื่นชอบกันอยู่แล้ว มาผสมผสานทำเป็นนักรบพลังไดโนเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นผลงานเรื่องแรกที่ใช้ทีมไดโนเสาร์มาทำเป็นนักรบ และมีความแฟนตาซีสูงแล้วครับ และนอกจากนี้แน่นอนว่านักรบส่วนใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 คน แต่ขบวนการนี้เป็นขบวนการแรกนะครับที่มีนักรบถึง 6 คนด้วยกัน แถมยังเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญ เรียกได้ว่าเทียบกับพระเอกเนี่ยได้เลยทีเดียวครับ โดยจูเรนเจอร์นั้นเป็นละครโทคุซัตสึชุดของซูเปอร์เซ็นไตซีรีส์ลำดับที่ 16 ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีคศ 1992 จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีคศ 1993 มีจำนวนตอนทั้งหมด 50 ตอน มีเรื่องย่อก็คือเมื่อ 170 ล้านปีก่อนเนี่ยมีเหล่าปีศาจมาทำลายโลกยุคไดโนเสาร์ แต่ก็มีเหล่าเทพผู้คุ้มครองโลก ซึ่งแต่ละคนนั้นจะสืบเชื้อสายมาจากเทพไดโนเสาร์ประจำเผ่า และสามารถเอาชนะปีศาจรวมถึงปิดผนึกมันเอาไว้ได้ และส่งไปยังดาวเนเมซิสในอวกาศ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมาจนถึงในปีคศ 1992 ญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งยานไปสำรวจดาวเนเมซิสแล้วมนุษย์อวกาศเนี่ยก็เผลอไปเปิดผนึกออกมา และทำให้เหล่าปีศาจนำโดยแม่มดบันโดราออกมาจากการปิดผนึกนั้น และไปยังโลกมนุษย์เพื่อแก้แค้นผู้เฒ่าบาซาที่อยู่บนโลกนะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้ต้องเปิดผนึกเหล่าเทพไดโนเสาร์และอัศวินที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อปกป้องโลกมนุษย์จากเหล่าปีศาจนั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือ 5 ขบวนการเซ็นไตที่ผมเนี่ยนำมาฝากกันในวันนี้ ไม่รู้ว่าตรงใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่านะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีขบวนการเซ็นไตอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ